วันเกิดหนูคือหมดเร็วมาก แบบไม่ถึง1 นาทีหมดแล้ว หนูเลยแบบอยากรู้ว่าแฟนๆได้บัตรกันไหม ได้เจอแล้วเหรอ เย้ คือหนูอะ I also wanna buy my ticket, so I spend around 5 seconds to click it, but it said unavailable. Yeah, within 5 seconds. คือทำไมอะทำไมมันไม่ทันอะมันเป็นไปได้ยังไง I don't know why. คือเห็นแฟนๆไม่ได้เยอะเลยอะ Why you don't have? Why so many my fans cannot get it? เอาเข้าซุ้มไม่ได้อีกซุ้มอยู่ข้างใน นี่ทำไงอ่ะ แล้วหนูต้องทำยังไงอ่ะ Oh, what should I do? What do you mean no ticket? But I wanna meet my LL. What could I do? ช่วยช่วยแอดมินด้วยอย่างนี้ So then who I'm gonna meet? I wanna meet you all. No. No. Really เหรอ พี่เมย์เพิ่มบัตรหน่อย พี่เมย์เพิ่มบัตรหน่อย บัตรหมดเร็วมาก แฟนๆไม่ได้ไปเพียบเลย หนูกดไม่ทันด้วยพี่เมย์ อืม ใช่คือบัตรเหมือนลงประมาณแบบว่าผ่านไป30 วิลงใช่ไหมคะ พอมันลงปุ๊บหนูกดเข้าไป แล้วมันก็บอกว่า จ่ายตังค์ไม่ได้อ่ะ เพราะหมดแล้ว หนูกดเข้าไปบัตร2,500 I click 2,590 บาท แอเสริมบัตรยืน1,000ได้ไหม คือหนูแบบใช้ 5G อ่ะ
เพลงใหม่ได้แล้วไม่จำกัดและฟังได้ทั้งหมดโดยไม่มีโฆษณา
Yeah,
พรีเมียม
I also want more ticket.
ต่อเนื่องฟังเพลง
Otherwise I cannot take a picture with Saraf.
ยกเลิกได้ทุกเมื่อแบนเนอร์รายละเอียดเลย
No ticket, no happy. คือ I hope you guys come นะ โอ้แล้วสภาพหนูกดอะไรไม่ทันเลย ไม่ได้แย่ง ไม่ได้แย่งบัตร อ่ะไม่ต้องซิ่งก็ได้ครับ I can't do anything คือแบบ it's kind of delay 30 second เหมือนมัน delay ประมาณ30วิค่ะ พอกดเข้าไปอ่ะ มันแบบ5วิอ่ะ มันคือไม่ให้หนูกดแล้วอ่ะ ทั้งที่หนูใช้เน็ตเร็วมาก หนูเลยไม่รู้ว่าแบบแฟนๆทำได้ยังไง แล้วก็คือหนูอะอยากเจอแฟนๆแต่หนูเห็นหลายคนคือไม่ได้บัตรแล้วหนูก็เลยแบบ I saw my fans many of ลูกโลก cannot get the ticket. เปลี่ยนเป็นเสือเหรอ ทำไงดี เองลองไปถามพี่พี่ๆเขาดู You don't forget to ask the staff นะ if you want to. Guys, it's raining, so see you later นะ See you นะ Love you นะน้อยอ่ะน้อยอ่ะ You can try ask the staff. Love you, baby. See ya. It's raining, so the sound is quite loud. So see you later. Thank you so much นะ.